เส้นทางธรรม แดนผ้าซิ่น ถิ่นไทยยวน ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บ้านยวนนครจันทึก ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีครับ ผมนายกวิทย์อยู่ยิ่ง วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับชุมชนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บ้านยวนนครจันทึก อาจกล่าวได้ว่าชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน มีทุนทางวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น ชุมชนชาวไทยยวนมีการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันเป็นเสน่ห์ดั้งเดิม ทางด้านการนุ่งซิ่น ประเพณีหล่อกระทง เทียนลอยเคราะห์ การประดิษฐ์พานบายศรี และการลำแคน ไทยยวนหรือไทยโยนก ซึ่งอยู่ทางเหนือได้อพยพเข้ามาอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สองทางคือ กลุ่มแรกอพยพมาจากทางเหนือมาอยู่ที่อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ต่อมาเจ้าเมืองสระบุรีต้องการตั้งกองเลี้ยงโคนมที่เมืองนครจันทึก จึงได้แบ่งครอบครัวชาวไทยยวนจากอำเภอเสาไห้ไปอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอพยพมาจากเวียงจันทน์ กลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวนยังคงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมแบบโยนกไว้จบจนถึงปัจจุบัน ทั้งภาษาไทยยวนใช้พูดในหมู่ไทยยวนด้วยกันเอง และผ้าไทยยวน ตลาดบ้านยวนนครจันทึกจะเปิดจำหน่ายสินค้าทุกวันพฤหัสบดี เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในตลาดมีการจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมและผลิตภัณฑ์ของชาวไทยยวน จากภูมิปัญญาของชาวไทยยวนอาทิ อาหาร เสื้อผ้า หรือของที่ระลึก ทั้งนี้ยังมี 50 ร้านค้าที่เป็นร้านอาหารและร้านขนมพื้นเมืองของชาวไทยยวน เช่น ข้าวเปียกอ่อน หรือขนมเดี้ย ที่หายไปกว่า 100 ปี มาวางให้ได้ชิม นอกจากนี้ยังมีข้าวต้มมัดบิ๊กไซส์ ขนมกง ข้าวแคบ และข้าวแต๋น และการทอผ้าพื้นบ้านไทยยวน ซึ่งเป็นผ้าฝ้ายทอสีสันสดใส ลวดลายผ้ามีรายละเอียดสวยงาม พร้อมกันนี้ยังมีของที่ระลึกและสินค้าเกษตรจำหน่าย นอกจากนี้ยังได้มีการเปิดบ้านเรือนชุมชนไทยยวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยยวนอีกด้วย ในส่วนของกิจกรรมและเส้นทางท่องเที่ยว เริ่มที่แวะที่มูลนิธิหลวงปู่พรหมรังสี ไหว้พระให้อาหารปลาทานอาหารเช้า ฟรีที่มูลนิธิ จากนั้นปั่นจักรยานจากชุมชน จักรยานโบราณบ้านโนนกุ่ม หรือนั่งรถรางรอบชุมชนโนนกุ่ม ย้ำว่าฟรี ต่อด้วยกลุ่มทอผ้าฝ้ายยวน บ้านโนนกุ่ม ชมการทอผ้ายวน สาธิตการทอผ้ายวน ลงมือทอผ้ายวน ซื้อผ้าและผลิตภัณฑ์ ทานอาหารว่าง น้ำเสิร์ฟด้วยแก้วที่รองแก้วด้วยผ้ายวน ซื้อผ้าขาวม้าคาดพุง หรือจะนุ่งผ้าซิ่นยวนที่นี่ก็ได้ ต่อด้วยบ้านไทยยวนโบราณ บ้านลุงแก้ว เป็นบ้านยวนโบราณ รับประทานอาหารกลางวัน อาหารพื้นบ้าน ชมการแสดงฟ้อนแคน โดยชุมชนโนนกลุ่ม ไปวัดเกาะสีคิ้วกับรอยพระพุทธบาท แล้วไปสวนเกษตรโรงเรียนสีคิ้ว สวัสดิ์ผดุงวิทยา เดินทางตามคันนาชมนาข้าว ชมวิถีการทำนาเลี้ยงไก่ และผลผลิตของนักเรียน ต่อมาไปบ้านโบราณยวน บ้านต้นแบบบ้านยวนวัดใหญ่ บ้านน้าลำพวน และมีการแวะซื้อของที่ระลึก ชมการทำอาหาร ฉู่ฉี่น้ำพริกอ่อง แกงเส้น กินเขาค่ำ ชมการแสดงฟ้อนไทยยวน ตลาดไนท์สีคิ้วในวันศุกร์ ทั้งนี้ ชุมชนบ้านไทยยวนเป็นชุมชนวัฒนธรรมที่มีความน่าสนใจอย่างมาก หวังว่าทุกท่านจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมชุมชนบ้านไทยยวนนครจันทึก